มาแล้วบรรยากาศตอนนี้ตอนเช้า
ไกลเลยนะ
วานา นาวา
นาวะ
วานานะ
ลาวานานา
วานา นาวา มาแล้วอ้าว ตอนเช้าหนาว <laughs> ยังหนาวอยู่ครับแดดออกแต่ว่ายังเย็นอยู่ ไปเลยจับไหมเอาโฟมช่วยไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากโฟมเหรอ เดี๋ยวป้าถือไปด้วยเดี๋ยวลืมจะได้ไม่ต้องกลับมาเอาไป ไปไป อ้าว ไปเลย
น้องจริงจริง
อ้าวมาจะขึ้นยังเนี่ยเหลืออีก5 นาที
ทำไมตอนหนู
จะไปยัง
ฟันหนู
ตรงนั้น
ฟัน
ของเด็กเล่นไปเล่นสไลด์เด็กไหม ไปไหมไปเล่นสไลด์เด็กตรงนู้นไหม
ไม่เอาจะเล่นทุกคนเราจะไปเล่นสไลเดอร์เด็ก
เล่นตรงนี้ ไปเลยพาไปหน่อย อันนาชอบเล่นสัตว์นี้ใช่ไหม
ชอบเล่นที่สุดในโลกนี้เลยสัตว์เนี้ย
โอเคโอ้ ฟ้าขอกลับด้านกล้องแป๊บหนึ่งนี่เด็กๆขึ้น ไปกันแล้ว เราจะไปเล่นสระเด็กกัน
ชายเสียนะว่าเจ๊กำลังลอยในโฟมอยู่หรือว่ากำลังยืนอยู่
เด็กๆก็มาเล่นแต่เช้านะครับเมื่อเช้าก็ไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมมาก็อร่อยนะ
เจ๊กำลังทำอะไรอยู่ นอนอยู่หรือว่ายืนในโฟมอยู่
ที่นี่อาหารอร่อยไหม ห้องสวยอาหารอร่อยนะครับ เพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พาเด็กๆมาเล่นได้ที่นี่
ทำไมทำไมจับ
หัวหิน
แต่ตอนนี้ขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่ามาหน้าหนาวเลย
ไป ถ้าหน้าหนาวก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวที่เสื้อว่ายน้ำที่เป็นแบบหนาๆหน่อยจะได้เล่นน้ำได้นานไม่หนาวไปเดินไป
ไม่เอา
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
จะเล่นอยู่ตรงนี้
เจ๊ไปเล่นตรงโน้นนะ
โอเคพระเจ้าหนึ่งแค่มาก
อันนาชอบเล่นตรงนี้ใช่ไหม
ไม่กล้าเลย
เจ๊ไปเล่นสไลด์ตรงโน้นแล้วอ่ะ มาเลย อาม่า นี่มาเล่นเปิดน้ำตรงนี้ไหม
เมื่อไหร่หมาจะลงมา
อาม่ากำลังตามลงมาแล้ว นั่นพี่อลิส
แต่หมาเล่นน้ำไม่ได้แต่ว่า
นั่นนะพี่อลิสไปเล่นสไลด์แล้วลงมาสิ
ลงมาเลย
อันนั้นพี่อลิสกำลังไปเล่นสไลด์ลงมาแล้วโอ้ เฮ้บ อ้าวตอนนี้มาเปิดนี่ไหมนะตรงนี้เป็นที่ เปิดน้ำอุ่นไหม นี่มีที่นวดนี่ มาแล้วมีที่นวดด้วย
แล้วน้ำอุ่นไหมอ่ะ
ก็มันก็อุ่นนะ มานวดได้นะครับ
อุ่นมาก อุ่นดีไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว
อุ่นดี
อีก5 นาทีเราจะลงไปสระของไอ้สวนน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูว่าที่สวนน้ำที่นี่มีอะไรบ้างใช่ไหมนะ
ดีไหม
ใช่ไหมเราจะไลฟ์ให้ดูที่สวนน้ำมีอะไรบ้าง นี่กำลังเปิดโอ้ เขาเรียกอะไรน้ำสำหรับ อ่างจากุชี่น้ำวนสำหรับนวดนะครับเด็กๆก็อย่าไปอยู่ใกล้มาก ถ้าเด็กอยู่ใกล้มันจะแรงเกินไปนะอันเดอลิสมาตรงนี้อลิสเนี่ยไม่เอามือเข้าปากลูก
มันพัดหนูเลยอ่ะ มันพัดหนูแล้ว
อลิส เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ นี่รอบรบรรยากาศหัวหิน แสงแดดเริ่มออกแล้ว นี่11จะ11โมงแล้วครับ แดดเพิ่งออกนะฮะ อากาศโดยรวมสวยครับ ช่วงนี้อากาศเย็นสบายเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนน้ำโอเค สวัสดีครับ ไปไหนแล้ว สวัสดีครับ ปิดยังไงล่ะเนี่ย เออ ปิดยังไง โอเค